โคตรเสี่ยวปะ
เสี่ยวมากแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนบอกไว้ก่อนว่ากางเกงโค้ชอะสีแบบสะท้อนแสง
ว้ายเป็นซีทูปะ
ฮะ
ตอนนั้นเหมือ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 นหนูเห็นโค้ชเอาหรือว่าเขามาดูเราเฉย
ไม่เขาไปคุยเตรียมแผนการในการกลั่นแกล้งเขาไม่ได้รักเราขนาดนั้นหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอิญแล้ววันนี้คนที่เธอบอกจะเห็นเสียวๆก็คือพี่เอิญ
ใช่ วันนี้พี่เอิญเขาก็จะของเขาเรียกว่าอะไร body ในการ
แล้วโชว์ดิไหม
ขยันหมั่นเพียรในการออกกำลังกายอะไรนะคะ
โชว์ดิ โชว์นี้ไหม
นิดหน่อยกับกรุบ
เฮ้ยพี่เอิญโอ้ยพี่เอิญพี่เอิญคะเซ็กซี่มากครับ เธอพี่เอิญจึ้งเกินเอาจริงปะ
อ่ะ นี่ฉันเสร็จแล้ว
อาจริงปะจึ้งเวอร์อ่ะคุยงานกันหน่อย คุยงานกันหน่อยช่วงนี้พวกเราสองคนไม่ถ่ายคอนเทนต์เลย
ไม่ทำนะฉันเหนื่อยชีวิตยากมากพออยู่แล้ว ทุกวันนี้แค่ตื่นมามีลมหายใจแค่หายใจเข้าออกก็เหนื่อยแล้วพอเถอะ
ใช่ เป็นไงบ้างเอาจริงๆนี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว
ใช่
พี่นัทสภาพร่างกาย
หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาฉันไม่ต้องทำอะไรเลย ฉันชอบมากเพราะอะไร ฉันเจ็บ ร่างกายฉันเจ็บปวด
คือต่อยมวยก็คือทำซี
จากการ ไหล่ฉันแบบไม่ได้เก๋นะเจ็บ ทำอะไรได้เลย
พี่นัทอยู่เงี้ย
ใช่
feel กายภาพอะส่วนฉันก็นั่งไปดิฮิตไปดิเออ
จริงแต่ฉันชอบมากนะฉันไม่ต้องทำอะไรเลยฉันไม่ต้องหิดฉัน
นี่คือความรู้สึกตอนที่ฉันไข้ได้ป่วย
มันคือความรู้สึกตอนที่เธอเจ็บปวดแล้วฉันก็ต้องทำอยู่คนเดียว
เอานี่คือเข้าสู่อีก challenge หนึ่งแล้วนะคะ นี่คือจะมามอบโจทย์
แป๊บนึง
แป๊บนึงนะ
ตอนนี้ยังไม่หายเจ็บปวดเลย
ไม่ได้ให้เตรียมตัวอยู่แล้ว เรารายการเรียลลิตี้ค่ะ
แป๊บนึงเราเป็นรายการเรียลลิตี้ตอนไหน
เรียลลิตี้
เราเป็นรายการเรียลลิตี้ตอนไหน
หนูขาย proposal ว่านี่คือรายการเรียลลิตี้
ตอแหลมาก
ไม่ใน proposal ไม่มีพอตอนรับบีฟจากฉันก็ไอที่ฉันได้รับบีฟก็คือไม่มีว่าเป็นรายการเรียลลิตี้
เออ ในเพราะว่ามึงบอกกูว่ามันเป็นรายการลดน้ำหนัก
คือ ในทุก EP เราก็จะมาแบบเป็น special อย่างนี้เลยวันไหน
ทุก EP อะไรเพิ่ง EP หลังๆ
หลังจากนี้ไงหลังจากนี้
โอเค
ชุดว่ายน้ำเตรียมยัง
ไม่มีอ่ะต้องไปซื้อ
เดี๋ยวต้องไปซื้อนะคะ
ไม่มี
เดี๋ยวต้องไปซื้อชุดว่ายน้ำแล้วก็เจอกันวันนี้ เดี๋ยวเรื่อง location ส่งไปให้ในไลน์และขับรถตามได้เลย
เราชวนไว้น้ำวันเนี้ยถ้าไม่มีตังค์เบิกได้เลยไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ พี่พัดว่าไงคะ มันจะต้องออกเองค่ะ
ก็คือ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราถึงแล้วค่ะ ที่สระว่ายน้ำ
ที่ที่น้องๆนัดเราไว้
ใช่มันชื่อ
เราอยู่ที่พียะ
สระว่ายน้ำพิริยะค่ะ อุ้ยอุ้ยร้อนตีนมากร้อนตีนมาก
โอ้ยร้อนมากร้อนมากร้อนมาก โอเค จบอยู่ตรงนี้ที่เดิม โอเค
ก็คือ
เราไปเตรียมอุปกรณ์ในการแนะนำมาแล้ว
ไม่เราไม่เต็มแล้วเราจะกลับเลย คือร้อนมาก คือหน้าแดงแล้วเนี่ย คือเพิ่งมาถึงอ่ะ คือแบบอ่ะมานี่เดี๋ยวพาคนดูไปดูตรงนี้มา
แดดแรงมาก
ไอ้รถติดรถติด ทุกคนเห็นไหมคะ ว่าแสงแดดในวันนี้พวกเรา glow ฉ่ำกันขนาดไหน น้องก็สรรหาเนาะ
ว่ายน้ำตอนบ่ายบ้าไปแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนเสื้อผ้าปะ
ใช่เพราะว่าตอนเย็นเราต้อง warm ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น challenge อะแล้วถ้าเขาเล่นแรงอะเราสามารถไปตะคริวแล้วก็จมตายทีเดียว
ไปเถอะ
อ่ะเราเดินเข้าไปเราเดินเข้าไปเลย
เอาของมาเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน อุ๊ย
อุ้ย
ทีมงานถึงก่อนเราอีก
ทีมงานถึงก่อนเวอร์
เรากลับได้เลยปะ
นัดกี่โมงคะ
โอ้โหโอ้โห
ไม่ได้นัดบ่ายโมงนะ
ก็ late นิด late หน่อยมันเป็นไรปะเออ
เล่นนี้เล่นหน่อยปะ
โอเคค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้โค้ชมาถึงแล้วนะคะ
นี่เป็น
โค้ชมารออยู่
เสี่ยวปะ
โค้ชเป็นชุดยัง
โคตรเสี่ยวปะ
เสี่ยวมากแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนบอกไว้ก่อนว่ากางเกงโค้ชอะสีแบบสะท้อนแสง
ว้ายเป็นซีทูปะตอนนั้นเหมือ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 นหนูเห็นโค้ชอ๋อหรือว่าเขามาดูเราเฉย
ไม่เขาไปคุยเตรียมแผนการในการกลั่นแกล้งเราไง
หรือว่าเขามาดูเราเฉยๆ
เขาไม่ได้รักเราขนาดนั้นหรอก
อย่าพี่เอิญอะ
อ๋อ นั่นคือโค้ชเหรอ เอาจริง
ไม่ไม่ไม่หรือว่าเขามาดูเราเพราะว่าในมวยเขาก็ไปดูเรา
ๆค่ะ
อาจเอาโค้ชมาปะไหนโค้ชโค้ช
นี่ไงข่าวตีหุ่นดีเห็นไหมล่ะ
ไม่มีแรงจูงใจแล้ว ไหนบอกว่าเป็นน้องใน TikTok
ไหนมึงบอกเป็นน้องใน TikTok ไหนมึงบอกว่าเป็นนัก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
น้องเอิญเหรอ
เขาเป็นนักกีฬามาก่อนนะคะ
โอเค
ว่ายน้ำนะคะ วันนี้เขาจะมาสอนท่าด้วย
วันนี้วันนี้มาสอนว่ายน้
แล้วคือเพิ่งเจอกันเมื่อเช้า
ผมยังไม่เคยเจอคุณนะผมยังไม่เคยเจอคุณ
โอ้
ปลอมมาก เขาจ้างมาสอนว่ายน้ำ
แล้ว
น้องอาจ่ายด้วยอะไรอ่ะ
อ๋อ อายใจด้วยอะไรอ่ะ
จ่ายด้วยค่า
อ่าวันนี้ต้องทำอะไรคะ
วันนี้ก็จะให้พี่เอิญนะคะ มาสอนท่าในการว่ายน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะมีในเรื่องของการแข่งขัน
แข่งแล้วเหรอ
สองคนนี้นะคะ แข่งขันในการว่ายน้ำทั้งทั้งเรื่องปอดพละกำลังแขนขาหมดครบเลย
อืม
แต่อย่างอื่นบอกไหมมีอีกไหม
ก็การแข่งขันว่ายน้ำเหมือนกัน
โอ้บีบเยี่ยมมากเป็นบีบที่เยี่ยมมาก
เป็นหน้าเพราะว่า ก็อย่างที่บอกค่ะมันคือสระหมากเก็บได้ไหมไม่ได้ เราก็ต้องว่ายน้ำถูกไหมเต้
อย่างนี้ถือว่าได้มาตรฐานไหมคะพี่เอิญ
เราลอยตัวได้ไหม อะไรนะครับผม
สับมาตรฐานปะ
อ่าไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าทำไมคุณ
โอเค
เกลียดมาก
โอเคสอง
skill การว่ายน้ำเท่าไหร่หนึ่งถึงสิบ
เมื่อก่อนก็คงให้สิบตอนนี้ให้แค่สี่
สิบเลยเหรอทำไมเมื่อก่อนถึงให้สิบเลยเหรอ
เมื่อก่อนเคยแข่งว่ายน้ำครั้งหนึ่ง
โย
ประเภทอะไรคะประเภทอะไร
ลืมแล้วว่าเด็กมาก
อ๋อ ตอนนั้นแบบ firm มาก
เหมือนน่าจะไปแบบว่ายท่าฟรีสไตล์เหมือนแข่งเด็กอะ
ตอนอายุเท่าไหร่คะ
คือจำได้ว่าประถมแบบประถมเลยอะ
ตัวแค่นี้เองเหรอเจ้
โอเค
ว่ายังไงอ่ะ
เจ้เท่าไหร่นะ
ว่ายังไง
ลูกกรอกปะ แล้วพี่นัทล่ะคะ
ศูนย์
แล้ววันนี้คนที่เธอบอกจะเห็นเสียวๆก็คือพี่เอิญ
ใช่ วันนี้พี่เอิญเขาก็จะไม่คือเขาอะจะโชว์ไอ้นี่ไงความเขาเรียกว่าอะไร
เรียนมาก
body ในการ
แล้วโชว์นี่ไหม
ขยันหมั่นเพียรในการออกกำลังกายอะไรนะคะ
โชว์ดิ โชว์นี่ไหม
นิดหน่อยกรุบกรุบ ละเลย
โอ้โหตัวเหนียวมากจ้า
ใช่ร้อนมาก
วันนี้ไม่เห็นร้อนเลย แดดยังไม่ค่อยออก
ฮะพี่เอิญเขาคนละ time zone หรอปะ
เขาอยู่เขาอยู่โลกเดียวกับเราปะ
คนละเซิร์ฟเวอร์
โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะโอ้ยพี่เอิญพี่เอิญคะเซ็กซี่มากครับ
เอาแล้วหมดแล้ว
เธอพี่เอิญจึ้งเกินเอาจริงปะ
อ่ะ นี่ฉันเสร็จแล้ว
เอาจริงปะจึ้งเวอร์
ได้ เราไปติดตามคอนเทนต์ต่อในศาล
นะคะ ขอตัดตรงนี้ช่วงนี้ไปเลยค่ะ
อ่ะ เปลี่ยนชุดแล้วไงต่อ โอเค
อ๋อ
เคารพท่านประธานนะคะ ต้องเป็นระเบียบนะ คือชายเป็นใหญ่โว้
เหี้ย
ทำไมดูสีเป็นแมนทั้งคู่เลยอะ
สีอะไรหรอ
ดำขาว
ก็เรามันเป็นผู้ชายค่ะ
อ๋อ
เขาแอปแมนค่ะ ไป
กบว่ายังไงวะ
พี่ต้าถามว่าทำไมพี่ต้าว่ายกบออกมาแล้วมันเป็นเขียด
เออ
นี่ก็เลยบอกว่าอยู่ที่หุ่นค่ะ
จริงเหรอ
ไม่หมายถึงว่าสรีระคือกบกับเขียดมันก็มีสรีระที่แตกต่างกัน
อ่าอ่า
เออ ก็เลยว่าไปแบบนั้น
นี่เขาเป็นหัวหน้าเราจริงปะคิดว่า
แต่ ก็ไม่นะ
ชัดเลย ตรงเนี้ยยังเออไม่ค่อยชัดเท่านี้
แล้ว
เออ
เออ
ดูสีดิ
ต้องซูมมาต้องซูมปะ
อุ้ยไม่ต้องจ้ะพอดีเลย
อะไรชัดคะพี่ต้า
เธอไม่ละสายตาเลยนะ
วันนี้ฉันอยากกินมะนาว
เลมอนเนดหรอ
เล่นไหม
คิดจริงๆนะว่าแบบวันนี้ต้าจะแบบ prop มาแบบเออสีอะไรเงี้ยเออ
เซ็กซี่เหรอ
ไม่มีหนูไม่ใช่คนแบบนั้น
ทำไมสู้ชายแท้ไม่ได้วะ
Get ready for the next battle.
เอาเริ่ม เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาวะ save แรงไว้ ยังมีขากลับอีก นี่ยังไม่ถึงสิบสี่เลย
ชิวๆมากตอนนี้
เอ้ยแต่จริงๆต้ามันขี้โกงไขมันมันเยอะกว่ามันลอย จริงๆไขมันมันลอยน้ำไงพี่นัทต้องต้องใส่ขาฝืนตัวเองจมน้ำด้วยต้ามันต้องขับเลยว่ายน้ำไปเพียงขับได้เลยเหรอชิวเนาะ
อ่าถึงคนแรก
เหนื่อยเหรอ
เราไม่ยอมเลยเหรอ เราจะไม่รอพักรอเพื่อนเลยเหรอ เราจะไปเลยเหรอ พี่นัทเพิ่งถึงนะคะ พี่นัทสู้ๆ
งัดถีบแรงถีบถีบขอบสระแรง
พี่นัทถีบแรงๆถีบแรงๆเราอย่าไปแพ้
เร็ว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 พี่เนี่ยขอบสระแรง เออ โอ้โห
เออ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 เอาสิ เอาสิ
ไปพี่เร็วๆไปไปไป
เอออย่าลืมนะคะวันนี้คือการแข่งขันนะคะ ไม่ได้ว่ายเล่นๆเนาะเออ
นี่อะไรขากบได้ไงวะตีตีตีซ้ายไปดิ
เหนื่อยแล้ววะ
นัดเร็วได้ไปพี่
ถึงนี้แล้ว
อ๋อปวดขาจังเลยอะแป๊บนึงนะ
อะ ใครจะถึงจุด อุ้ยเจ๊จะถึงเลยเหรอ จะไม่รอเพื่อนเลยเหรอ
อย่าหยุดนะตัวเอง
แต่พี่ต้าหยุดแล้วว่ะ
นิดเดียวเอง
เฮ้ยแกขิงเกินอะ
ไม่หยุดไม่หยุดมีอีกมีอีกสองเมตรไม่หยุด
อ๋ออ๋ออ๋อคือมือจะเอื้อมเลย
โอ้ให้หยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
โอเคจบ
ไม่ได้
จบ
เหนื่อยกว่าฮีป่ะ
อะ ก็กีตาร์ชนะเนาะแต่คะแนน
แต่ทุกคนดูไม่ภูมิใจในการที่กูชนะเลย
ผู้ชนะคือพี่ชีต้านะคะ เหลือเชื่อมาก
แต่คะแนนความตั้งใจ
เห็นไหมล่ะคะ ทุกคนว่าน้ำหนักไม่ได้มีผลต่อทุกอย่าง
นั่นแหละ
การว่ายน้ำพลิ้วไหวสุดๆ เพราะฉะนั้นใช้น้ำหนักของตัวเองให้เป็นประโยชน์ที่สุด พี่นารู้สึกไงบ้างคะ
พี่นันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกพูดไม่ได้แล้วค่ะ
อันต่อไป
มีอะไรเหรอ
Get ready for the next battle.
ทีนี้เดินไป อันเนี้ยเริ่มพร้อมกันได้เลยนะพี่นัทไปก่อนเลยพี่ โอเค ไป หนีไว้ดิพี่ โอ้โหไหลเริ่มก่อนแล้วหนีไว้แน่นๆโอ้ยไม่แย่ไม่แย่รีบกลับพี่รีบกลับเร็วรีบกลับรีบกลับ
เหนื่อยชิบหายเด้อ
อะก็หนึ่งหนึ่งแล้วเหนื่อยไหม
โอ้ยโลกกูหมุนมากโลกกูหมุน
คอลินกี่แคล คอลินกี่แคล
สองพัน
Get ready for the next battle.
สองไป
มีการโกงเกิดขึ้นแล้วนะคะ
อุ้ย
อุ้ยที่ไม่ทันไรพองแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ก็ก้มลงไปดีๆไม่ต้องลอยก็ได้
Record
อ่ะเตรียมตัวนะ
เนี่ยต้องมีเกาะมีอะไรเห็นไหม
จริงยืนหยัดด้วยตัวเองไม่ได้เลย
คนอื่นเขายืนหยัดด้วยตัวเอง
ใช่
กูอ้วน
เอาหนึ่งแล้วตะเกียบมึงโกงด้วยเดี๋ยวย้อนกลับไปดูเลยมึงแบ่บ
ใช
ย้อนกลับได้เลยค่ะ
เขาลงไปแล้วมึงอย่างเงี้ย
มีการโกงเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ก็ตามเวลาเขา
พี่นัทอะลงไปแล้วประมาณห้าวิเจ้เพิ่งได้ลงไป
เอาเลยมี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงไปไม่โกงค่ะตรงไปไม่โกง
เดี๋ยวกูกดหัวเอง จะได้จะได้เท่ากันพร้อมกัน
โอ้โห
สู้นะ
เตรียมตัวนะหนึ่งสองไป
เออ แล้วพี่เอิญก็กดอยู่อย่างนั้นเลยนะคะทีนี้ไม่เอาลง
จับจับขากูด้วยเฮ้ยอย่าไปไหนอย่าไปไหน
ตาลอยแล้วนะคะลอยแล้วลอยแล้ววางไข่ยังบูลลี่มากขอโทษนะคะทุกคนสนิทกันค่ะอย่าดราม่านะคะโอเค โอเค
ขำ
อะ
ตัวมันสั่นมันขำขำใช่ไหม
เหี้ยมากกูได้ยินเสียงมึงเหี้ย
หนูไม่ได้พูดอะไรเลย
ตัวมันสั่น
มันไม่มีสติ รู้เลย
อ่ะกูยอม
เรามีสติ
อะ
จบพอแล้ว
จำสแกร์ปะเมื่อกี้
เดี๋ยวลองดูว่า
จากเกมนี้นะคะกลายเป็นว่า
ลอยเผื่อสองคนได้ไหม
ลอยเผื่อสองคนคือยังไง
เราคิดว่าจะได้แค่เรื่องปอดสรุปไม่ได้แค่ปอด
เดี๋ยวกูดูยังมึงลอยเผื่อสองคนได้ไหม
หนึ่ง
นะคะเรื่องสติก็ต้องมาด้วย
สอง
เพราะฉะนั้นทั้งสติกับปอดพี่นัทก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลยค่ะโบ
หนึ่ง หนึ่ง
พี่นัทพี่นัทดูดิพี่นัท
แล้ว
เฮ้ยลอยว่ะ
ตายแล้ว ตายแล้ว สิ้นแล้ว
แต่กูลอยขึ้นได้นะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอเคเข้าใจว่าเดือนนี้ใกล้วาเลนไทน์นะคะแจก moment กันบ้างนิดหน่อยนะคะ
งง
แต่ตอนแรกในน้ำเหมือนตัวเบาเนาะ
มาก
นี้ค่ะเพราะว่าจะไม่ทันละ
สงสารพี่นัทเวอร์แล้วก็มาจู่จีเอาตัวชิดกัน
ไม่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  ไม่เอา แข่งกันกั้นหายใจก่อนเหรอ
อืม
แย่หนูว่าพูดรู้ว่า
สัมผัสไปหนึ่ง งงมาก
Get ready for the next battle.
ไม่อยากถึงเลย
เราเวลาเดินอยู่นะคะ คุณแม่คุณลูกคุณหลานคุณเหลนเออเร็วๆรีบๆเลยนะคะ ตอนนี้ โอเค ใครหาเหรียญได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดกลัวล่วงอมได้นะคะ อมไว้ได้เลย เหมือนพี่เอิญจะเจอเหรียญห้าแล้ว แต่มีการโยนเปลี่ยนทิศทางเพราะฉะนั้นต้องรีบหาเพิ่มนะคะ
จริงเหรอ
ตอนนี้เวลาเดินอยู่นะคะ
จริงเหรอพี่เราเปลี่ยนทิศทางมาแล้วเหรอ
ไปแล้วนู่นนู่นรีบค่ะรีบค่ะเดยรีบกระเทยกระเทยโอ๊ยกระเทยเยอะเกินกระเทยโอเคตอนนี้นะคะ step พี่เอิญใช้ท่าผีเสื้อของสู้ขู่เข้าแข่งขันนะคะ ตอนนี้ก็คือ
พี่ตา
ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆเหนื่อยจังเลย เหรียญห้าพุ่งมาตรงนี้แล้วค่ะ
เชื่อน้องอัดดีปะเนี่ย
รีบวิ่งมาเลยค่ะคุณผู้
จริงเหรอไม่เชื่อได้ไหมนึกว่ามีเหรียญห้าอะไรเหรียญเจอหลายครั้งมากกูเจอลูกโยนเจอลูกโยน
เห็นไหม พี่เอิญเจอเหรียญห้าหลายครั้งมาก ใครเจอเหรียญห้าก่อน ใครจะเจอเหรียญห้าก่อน ตอนนี้เริ่มจะนับถอยหลังแล้วนะคะ ใกล้แล้วนะคะ
มีทั้งหมดกี่เหรียญนะ
ร้อยแปด
น้องอัดมันงงมีค่ะกันนะ
ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้เร็วๆเลยค่ะ
ต่อเวลาได้ไหมต่อเวลาได้ไหม
ต่อไม่ได้
ได้ค่ะ เอามาร้อยหนึ่ง
อุ้ยถูกไปอีดอก <laughs> Energy boost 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 energy energy มาเริ่มนับถอยหลังนะคะสิบห้าสิบห้า
สิบสี่
พี่เอิร์ธโยดี
สิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปด
มึงแม่งเหมือนรัฐบาลชุดเก่าเลยเหมือนรัฐบาลชุดเก่าเลยสัตว์
เจ็ดหกห้าเร็วๆนะคะ เวลาไม่เคยรอใครค่ะ และหนึ่งหนึ่งแล้วได้ต่อคะ
เอายังไม่หมดอีกเหรอแป๊บนึงนับทำไมอ่ะ
สามสองหนึ่งและสิบเก้าแปดเจ็ดหกและห้า
อะไรอ่ะพี่นัท
สี่สามโอ้ไหนกูโอเคศูนย์เลยแล้วกันค่ะจบงมหา
มีกี่เหรียญนะ
ทำไมพี่นัทโกงอ่ะ
เหรียญ
โกงอะไรอ่ะถึงถามน้องอันกันว่ามีกี่เหรียญ
พี่น้าเก็บเกือบหมดแล้วอะ
เดี๋ยวดูหน่อยพี่ โอ้
สิบเอ็ดเหรียญ
ไม่ใช่แอบจะแอบให้เขาเหรอ
ไม่
ไม่แอบให้พี่นัทเหรอ
ไม่พี่เอิญอะเจอเหรียญห้าหลายรอบมากแล้วก็โยนเปลี่ยนทิศทางมั่วเลย
หลายรอบมากูโยนแล้วก็โยนแล้วกูก็จะว่ายไปเจอเองแล้วก็โยน
น้องอัดบอก
อ่ะ
สี่
หนึ่ง
พี่ต้าได้กี่เหรียญนะ
ได้กี่เหรียญ
เหรียญห้าก็นับเป็นห้าแต้มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปโชคดีนะคะ
ใช่
ที่เราไม่ต้องงมหาเหรียญ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดเขาเก็บมาไม่ครบ
อ๋อ
ก็ต้องงมหาให้ครบนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดนนะถือว่าทำดีมากค่ะ กลายเป็นว่า challenge นี้พี่นัทชนะไปค่ะ สิบเอ็ดต่อสี่โอเค เหรียญนี้ให้ทำการอมไว้นะคะ
อ้าปากเลยค่ะ
แล้วแต่ชีต้าน่าผิดหวังมากเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
เออ
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาที
นะเว้ย
ใช่
เมื่อกี้เธอยังบอกว่าอย่าไปจริงจัง เออตอนทีบอกว่าผิดหวังกูเลย
ใช
ก็อย่างที่บอกนะคะ
่
ว่าใกล้วาเลนไทน์แล้ว ก็มันจะมีฉากอย่างนี้บ้าง
โอ๊
โอเค
ย
อันนี้ challenge สุดท้ายยังคะ
challenge สุดท้ายแล้วค่ะอ๋ออยากให้มีเหรอ
อ๋อหมายถึง ไม่ค่ะว่ายน้ำเนี่ยค่ะแล้วจะมี challenge แบบนี้ไหมคะ
ว่ายน้ำจะมีอีกไหม
ไม่ challenge อะไรอย่างอื่นอีกไหมอะ
มี challenge อื่นที่เกี่ยวกับว่ายน้ำ
โอ๊ย
หรืออะไร
อีควาย
challenge ใหม่ๆอ่า
challenge ต่อไป
เออจะมี
ใช่
challenge ต่อไป
เอางี้คนดูค่ะ มึงไม่ต้องตัดออกนะ
แล้วก็ใช้
แล้วมึงดูว่ากูอะคุยกับมันรู้เรื่องไหม อันนี้คอนเทนต์
ฉันส่งให้
เออ แล้วอันเนี้ยกูตอบแบบมันจะมีอีกไหมกูตอบตรงแล้ว
เออ
อะมึงลองอะคนดู อันนี้ไม่ต้องตัดให้คนดูเห็นเลยฟุตดิบเอออีดิบ
อ่า ฟุตดอกไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูคุมตัดเอาออกวอ
ไม่ต้องเอาออก
เอาออก
คนดูก็อยากเห็นสิ่งนี้แหละ
บอกว่าเจ๊ฟุตมันหายค่ะ อันนั้นอะเออ ถามว่า challenge ต่อไปมีไหม มีไม่มีไม่รู้ค่ะ ไม่บอก
เพราะยังไม่ได้คิดอีเหี้ย
คิดไว้แล้วมีครบทุกอย่าง พี่เอิญก็รู้นะ
อ้าวจริงเหรอ
เอา
เขาไม่พูดค่ะ เอาพี่เอิญทำหน้าเหมือนไม่รู้เลยอะค่ะ
เขาเนียนไงเขาเนียนเขาเนียนเนียนเขาเนียนเขาเนียนเธอบีบเขาไว้ดี
เขาเนียนเขาเนียนเห็นไหม คือ challenge เรามีให้อยู่แล้ว แต่เราจะไม่บอกอยู่แล้วว่าวันเวลากี่โมง คือเราจะเซอร์ไพรส์ทุ
ใช่
อ๋อแล้วที่นัดมาในตารางอะ
กรอบ
อ๋ออันนั้น
ใช่
ถึงหัวหน้าเราจะงานเยอะแค่ไหนเราก็แค่
ประชุม
วันนี้มีนัดนะคะ ส่งโลปุ๊บต้องมาให้ได้
เออ แล้วทำไมไม่ได้อะ
หนูทำอะไรได้ หนูทำอะไรได้อะหนูก็เป็นแค่ลูกน้องคนหนึ่งอะ
เอาอีเดอตัดออก
เออ
ไม่ได้ตัดพอไปเลยเล่นหมดพอ
มันก็เป็นหัวหน้าจะทำอะไรได้อะ
อะตรงนี้ก็ตัดออกเนาะ
ไม่ตัด ให้มาชั่งน้ำหนักกันเลย เออ นะคะ ถ้าเกิดว่ารอบหน้ามี challenge ก็นี่แหละค่ะ อยู่ที่หัวหน้าที่เขาไม่ให้แบบว่า เออ support ตรงนี้นะคะ
ความร่วมมือ
ก็จะทำให้งานตรงเนี้ย ดูไม่ค่อยแบบดี
ก็ปล่อยให้ คนตรงนั้นเขาก็ดูแลกันไปอุ๊ยกูยอม
อุ้ยพี่ต้าว่าไม่ได้ในกล้องคือดูตัวเล็กลงมาก
จริงไหมนะ
จริง
แต่กูยั่วหรอ
ยังไม่ยั่วเท่าไหร่
ก็ปล่อยเขาหวานไป นี่อยากโชว์คนดูว่า เนี่ย ไม่ได้เป็นนักกีฬาว่ายน้ำเล่นๆ นี่จะกระโดดให้ดู
แต่ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวนะก็เล่นอยู่นะเมื่อกี้เห็นว่ายังไม่ถึงครึ่งสระเลย
อะตรงไหนดี พี่จะกระโดดลงเป็น feel นางเงือก
อยู่นางเงือกนะ
ใช่มันเป็นท่าที่ต้องโหนลง
อะได้พี่ต้าได้ feel นี้เลย
ตรงนี้
ตรงนี้แล้วโดด สามสองไป
ยังไงนะ ลืมมันมึงลืมลืม
นางเงือกปะ
นางเงือกปะหรือพยูน
เอาที่สบายใจ
อ่ะ ให้คนดูบอกหรือไม่ก็มึงอ่ะบอกกู
มาดูฟุตเอง มาดูฟุตเอง
เยี่ยมมากไม่อยากชัด